YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกร่วมกับ YouTube หัดทำเกษตรยามว่างก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ต่อเนื่องมาจาก คลิปที่แล้วที่ทำการเปลี่ยนยางแยกน้ำมันที่คาร์บูเรเตอร์ของเครื่องตัดหญ้านะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาทำการปรับตั้งวาล์วนะครับ เทคนิคในการ หา mark สำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้จักว่า จะตั้งวาล์วแล้ว mark อยู่ตรงไหนนะครับ เทคนิคนี้ใช้ได้นะครับกับเครื่องสูบน้ำ4จังหวะด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ เทคนิคการหา mark นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องถอดฝาครอบ เครื่องยนต์ออกแล้วก็ถอดฝาครอบวาล์วด้วยประแจหกเหลี่ยมเบอร์4นะครับเพื่อนๆถอดหัวเทียนออกนะครับ ทีนี้เราก็มารู้จักตำแหน่ง มารู้จักวาล์วไอดีวาล์วไอเสียกันก่อนนะครับ ที่มือชี้อยู่จะเป็นวาล์วไอดีนะครับ นี่วาล์วไอดีนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นวาล์วไอเสียนะครับ เวลาดูจังหวะนะครับ หมุนเครื่องยนต์ไปเมื่อวาล์วไอดีกดลงนะครับ นั่นก็คือจังหวะดูดนะครับ เมื่อวาล์วไอดียกตัวขึ้น เราก็จะหา เหล็กมาแทงดูว่าหัวลูกสูบอยู่ในตำแหน่งไหน เราจะเอาตำแหน่งที่ หัวลูกสูบวิ่งขึ้นมาสุดนะครับ วิ่งขึ้นมาด้านบนสุดนะครับ อันนี้เลยป้ายไปแล้วนะครับ เลย mark ครับ ก็ต้อง มาเริ่มนับใหม่ครับ ID เริ่มกดครับ พอ ID เริ่มกดแย่เลยครับแย่หัวลูกสูบครับ เมื่อลูกสูบขึ้นมาสุดครับ ตั้งได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เมื่อลูกสูบขึ้นมาสุดปั๊บจะเป็นจังหวะอัดนะครับ วาล์วทั้งสองตัวถ้าปกติจะขยับได้นะครับ นี่ก็ลองขยับดูนะครับเพื่อนๆ อันนี้ถือว่าขยับได้นะครับเพื่อนๆ นี่แหละก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะตั้งวาล์วเองนะครับ แต่ไม่รู้ว่า mark อยู่ตรงไหนนะครับ ทีนี้เราจะมาดูตำแหน่ง mark นะครับ จริงๆแล้วที่เฟืองราวลิ้นนะครับ ตรงที่เป็นสายพานคล้องนะครับ จะมี mark รูปสามเหลี่ยมอยู่นะครับ ให้เอา mark รูปสามเหลี่ยมตั้งฉาก 90 องศาเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ หรือนะครับ ดูตรงนี้นะครับตำแหน่งนี้นะครับ mark ที่เฟืองราวลิ้นตั้ง 90 องศาตรงกันกับตะเข็บ รอยตะเข็บของเครื่องยนต์นะครับ นี่นะครับจะเป็นแนวเดียวกันนะครับ นี่ที่ว่ารูปสามเหลี่ยมนะครับ เอานะครับในการตั้งวาล์วนะครับ เราจะใช้นะครับระยะห่างอยู่ที่ 0.10 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าหากไม่มี feeler gauge วัดก็ขวดน้ำพลาสติกก็ได้นะครับเพื่อนๆก็อยู่ประมาณนั้นแหละแก้วน้ำพลาสติกใสเรานี่แหละนะครับ สอดแทนก็ได้นะครับ เวลาตั้งก็คลายน็อตเบอร์ 8 ข้างบนนะครับ แล้วก็หมุนสกรูตัวกลางออกนะครับ ให้ได้ ค่ามาตรฐานนะครับ หรือว่าเอาฟิลเลอร์หรือเอาพลาสติกสอดให้ฝืดๆสักนิดนึงนะครับ ก็ทำการล็อก นะครับ แล้วก็ประกอบกลับได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางเป็นเทคนิคนะครับ ในการหา mark แล้วก็ เทคนิคการตั้งวาล์วนะครับ ของเครื่องยนต์ 4 จังหวะทุกชนิดนั่นแหละนะครับ จะตั้งลักษณะแบบนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำเครื่องตัดหญ้า นะครับ เราก็จะหา mark แบบนี้เพราะว่า บางทีเราก็ไม่อยากจะไปถอดจานไฟออกเพื่อที่จะหา mark นะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์ที่เขาทิ้งไว้นานนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่มีกำลังอัดนะครับ หรือว่าอาจจะมีสนิม ในห้องเผาไหม้ใน ปลอกสูบนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องเอาน้ำมันหยอดเข้าไปนะครับชโลม ปลอกสูบเชื้อสูบลูกสูบแหวนแล้วก็ชุดวาล์วก่อนนะครับ หยอดน้ำมันลงไปสักประมาณ1ช้อนนะครับ แล้วก็ หาผ้ามาอุดแล้วก็ทำการดึงสตาร์ทให้น้ำมัน วิ่งเข้าไปชโลมปลอกสูบลูกสูบแหวนวาล์วก่อนนะครับเพื่อนๆ เครื่องยนต์จะได้มีกำลังอัดเพิ่มขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการประกอบ หัวเทียนเข้าไปนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบหัวเทียน นะครับ เราก็เช็คก่อนทำความสะอาดหัวเทียน นะครับ แล้วก็เช็คประกายไฟก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่วาง ประกายวางหัวเทียนลงกับ ตัวแข้งเครื่องที่เป็นโลหะนะครับ แล้วก็ดึงสตาร์ทดูนะครับ ให้สังเกตประกายไฟ ถ้าประกายไฟเป็นสี เขียว น้ำเงินม่วง ถือว่าไฟแรงนะครับเพื่อนๆ ถ้าประกายไฟเป็นสีส้มสีแดงถือว่าไฟอ่อนนะครับ อาจจะเป็นที่หัวเทียน เสื่อมสภาพก็เป็นไปได้นะครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่ทำการเช็คหัวเทียนมีไฟมานะครับ ไฟแรง นะครับ ก็ทำการประกอบเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการสตาร์ทเครื่อง นะครับว่าจะติดไหมนะครับ หลังจากที่เราทำการ เปลี่ยนยางแยกน้ำมันที่คาร์บูเรเตอร์ไปแล้ว นะครับ ยางแยกก็เปลี่ยนไปแล้ว ท่อน้ำมันเราก็เช็คไปแล้วนะครับกำลังอัด นะครับ เมื่อกี้เราก็เช็ค กำลังอัดก็เช็คไปแล้วนะครับเพื่อนๆเจ็บคอหยุดไปกินน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ กำลังอัดเราก็เช็คไปแล้ว ทีนี้เราก็จะมาทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ 4 จังหวะนะครับเพื่อนๆ เครื่องยนต์ตัวนี้เราไม่ได้ผสมน้ำมัน 2T กับน้ำมันเบนซินนะครับ นะครับ หลังจากกระชากไป 4-5 ครั้งก็ติดแล้วนะครับ หลังจากที่เครื่องยนต์ติดนะครับ ก็ มาทำการประกอบไส้กรองเข้าไปก่อนนะครับ ถ้าเราไปเร่งเกิดว่าเครื่องยนต์ดูดฝุ่นดูด มีเศษอะไรวิ่งเข้าไปจะทำให้เครื่องยนต์เสียหายนะครับเพื่อนๆนะครับ ประกอบเข้าไปแล้วก็ทำการปรับตั้งรอบเดินเบาดูหน่อยสินะครับ เครื่องยนต์เดินเบาเรียบไหม นะครับ เครื่องยนต์รอบเครื่องสูงเกินไปไหมหรือว่าต่ำเกินไปจนดับนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เวลาปรับตั้งรอบเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเครื่องยนต์ เดินเบาต่ำเกินไปมีผลเสียต่อจุดหมุนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์หมุน ไม่ต่อเนื่องไม่ราบเรียบนะครับ จะเกิดการกระแทกระหว่างข้อต่อของชิ้นส่วนต่างๆนะครับ เช่น ลูกปืนก้านนะครับ สลักก้านกับลูกสูบจะกระแทกกันนะครับ เขาไม่หมุนไม่ balance กันนะครับเพื่อนๆ ดังนั้นตั้งรอบเครื่องให้สูงไว้สักนิดนึง นะครับ ต่ำเกินไปก็ไม่ดีนะครับ สูงเกินไป นะครับ ใบตัดหญ้าก็หมุนอยู่ตลอดเวลานั้นก็ไม่ดีอีกนะครับ อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ต้องปรับตั้งให้ดีนะครับ หลังจากที่เราทำการปรับตั้งเรียบร้อยนะครับ เรามาเทสดูดีๆสักรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เทสไปเทสมาไส้กรองหลุดครับ นะครับไส้กรองหลุดก็ test ไปก่อนนะครับเร่งขึ้นดีไหม นะครับเพื่อนๆถ้าเร่งขึ้นดีก็ถือว่าผ่านนะครับโอ้ควันขโมงเลย นะครับเครื่องยนต์อาจจะไม่ใช่ เมื่อกี้เราเอาน้ำมันเครื่องกรอกลงรูหัวเทียนก็ต้องมีควันเป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้อย่าไปคิดมากนะครับเพื่อนๆเอานะครับ สุดท้ายท้ายคลิปนะครับก็ฝากนะครับอยากชมคลิปเต็มก็ไปดูได้ในช่อง YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับเพื่อนๆสำหรับช่องหัดทำเกษตรยามว่างก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ